สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนการพิมพ์โดยใช้เสียงนะครับ โดยเราจะใช้ฟังก์ชันของ Google Docs นะครับ เริ่มต้นนะครับก็ไปที่ Google Drive ของ ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ เราสร้างเอกสารขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ไปที่ใหม่แล้วก็ เอกสารนะครับ เอกสารว่างเปล่านะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะครับก็จะติดอยู่ตรงนี้แหละในตัว Google Docs นี่แหละนะครับ โดยจะอยู่ที่เครื่องมือตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่พิมพ์ด้วยเสียงนะครับ คำ ตัวการใช้งานนะครับ ก็จะมีคลิกเพื่อพูดนะครับ แล้วก็ ภาษาที่ใช้พิมพ์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวอย่างจะเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าคงไม่ใช่ภาษาอื่นนะครับ พอดีไม่คล่องนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับง่ายๆเลยก็คลิก เปิดไปเลยนะครับ อย่างเช่น เห็นไหมครับ ขึ้นง่ายไหมครับ การประมวลผลแบบ Cloud Cloud Computing บางครั้ง การบางครั้งการพิมพ์นะครับ ตัวเครื่องมืออาจจะพิมพ์ภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับ คือต้องต้องลองดูว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า หรือว่า เป็นคำทับศัพท์ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวจะลองพิมพ์ให้ดูประมาณ พารากราฟหนึ่งนะครับ การประมวลผลแบบคลาวด์ เป็นรูปแบบหนึ่งของการให้บริการทรัพยากรคอมพิวเตอร์ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เช่น หน่วยประมวลผล หน่วยความจำ พื้นที่เก็บข้อมูล ซอฟต์แวร์ ซึ่งอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้สามารถใช้งานทรัพยากรเหล่านั้นได้ทุกที่ ทุกเวลา โดยไม่สนใจว่าทรัพยากรที่ใช้นั้นอยู่ที่ใด ไกลจากผู้ใช้มากแค่ไหน เสร็จแล้วเราก็กดปิดนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง เห็นไหมครับว่า คือประสิทธิภาพนี่อยู่ในระดับดีมากเลยนะครับ อันนี้ผมให้เลยนะครับ อ่านดู แบบข่าวอาจจะไม่ถูกนะครับ เราอาจจะต้องแก้ไขนะครับ อันนี้ ตัวอย่างนะครับ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เช่นหน่วยประมวลผลหน่วยความจำ พวกเว้นวรรคเราก็ต้องมาเว้นวรรคอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ดีมากเลย อย่างตรงนี้ ที่ผมพูดตอนแรกๆนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ ครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้การพิมพ์แบบเสียงโดยใช้เครื่องมือของ Google Docs นะครับ เห็นไหมครับว่า Google Docs ก็ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ บางคำนะครับ See you again ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามมาได้นะครับ สวัสดีครับ